เอ่อไข่เนาะ
อ่านเดี๋ยวลอง
พี่สีจ้ะพี่สี
กล้องก่อนนะ
พี่สีโตยนะเจ้า เห็นหรือยังคะหน้าอืดๆของแม่นิวเนี่ยหน้าอืดๆเนี่ย ไม่อยากจะออกกล้องเพราะว่าหน้าอืดนะคะ ป้าชนานะเจ้าคุณกาซ่าโตย สวัสดีนะคะน้องเอี้ยง ไผ่แหมน้องแม่น้องท็อปนะเจ้าแม่น้องท็อปตัวเนอร์ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์มากเลยนะเจ้า นี่ค่ะจะได้กินและจะได้กินละ ไส้มันออกมานะคะ ตอนนี้แป้งก็เหลืออีกประมาณสองก้อน ก็น่าจะพออยู่นะเจ้าสองก้อนนี้ พอกินอยู่ เห็นไหมคะว่าแม่นิวอ้วนขนาดไหนเลยไม่กล้าที่จะออกกล้องนะคะ อ้วนมาก อืดมาก แล้วแป้งไอ้ไส้ที่เหลือๆนี่เราก็เดี๋ยวค่อยทำอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวเอาเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็โอเคอยู่ได้อยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ หลับไปได้ตื่น <laughs> ฮะแม่ทอบหลับไปตื่นแล้วเหรอ พี่นิวยังไม่ลงเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่นิวจะลงแล้วค่ะได้เดี๋ยวพี่นิวไปดูเวลาแป๊บนึงนะทุกท่าน ขอพี่นิวดูเวลาแป๊บนึงนะ มันไม่มีที่ว่างให้ใส่ละ เนี่ย น่าจะได้อีกก้อนหนึ่งน่าจะได้อีกก้อนหนึ่งอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย เนี่ยจะได้ก้อนหนึ่งแล้วค่ะตก เดี๋ยวว่าจะไป จะไปขอขี้วัวเขาอยู่ ถ้าเขาไปนะ จะไปมาใส่ผัก ภารกิจเยอะค่ะอยู่บ้านอ่ะเอาผ้าเข้ามาเย็บก็ยังไม่เสร็จ สองวันละ ยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยค่ะ ไม่เสร็จเลย ขอบคุณนะคะนึ่งให้สุกก่อนแล้วค่อยลง <laughs> พี่พรพรคุณพรพรนึ่งให้สุกอีกแล้วนึ่งให้สุกอีกแล้ว อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปตั้งตั้งกระทะก่อนเอ้ยไปตั้งอะไรนะไปตั้งหม้อนึ่งก่อน <laughs> บอกว่าให้เลยสุก นึ่งให้สุกห้ามลงกินคนเดียว เดี๋ยวก่อนนะคะ วุ่นวายมากเลยตอน ของกินเพียบ อันนี้กินข้าวแล้ว นี่เสร็จแล้ว นึ่งแป๊บเดียวก็สุกแล้วอ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าข้างในเรามันสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไปนึ่งก่อนนะคะเอาไปนึ่งก่อน โอ้ ไม่สิ นี่ก่อน นี่ เอาไปนึ่งก่อนเนาะ ไอ้ดาวมันโทรมาว่าอย่างไรน่ะ นี่นะคะนี่นะคะ ก็ตั้ง ตั้งซึ้งไว้ละ ตั้งซึ้งไว้ละ นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ อึบ เดี๋ยวขอขอเอาขากล้องลงแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะสายพวกนะสายพวกนึง เออ แป๊บหนึ่งนะเจ้า นี่ คอยกินคอยกิน โอ้โอ้พี่สำ